ละนะคะ
มานะมาบ่ได้นุ่งเสื้อ
พาวัฒนานะ
นอนนั่งเนาะเอ้ยบ่ได้นุ่งเสื้อนี่บ้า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 โอ้
อย่าละ อยากมาบ่อยากย่างพุริ
มานะ ไปฮะ
ไปดีเด้อป้าลุง ซีทุกท่านเนาะ มันพาวาสนามานาป้าลุงเอ้ย
มาก็
ฮะ
ว่าไปป้าถอดลงป้าว่าว่าไป
ไอ้นา ขนมดิง เธอจะกินไหม
ยางนั่นก็ติด ยางนั่นก็ติด
นะกินขนมลิงไหม <laughs> มานี่เร็ว <laughs>
โอ้โห มาเอานะ
วู้ข่าวงามแท้นี่ ขี้ดินชายมุนตะโก้อยู่นี่
อะไร
โอ้มาน้อยใหญ่ได้นี่
ให้หลาสิเลย
นาตี้นาตี้ไปออกไปเอาคอง
เออ
หมักนอนชุกแล้ววะ
ติดลงนอนไปติดลงนอนไปนะทุกหรือว่า ลงอยู่ฮะ
จุกอะไรวะ
เป็นไปกินได้ไปยะ
เอาหายตู้ไปี
สบายด ค่ะ
เอาหายไปตู้ไป เชิญ
สบายดีฉันเอาหนังเนาะ
ไปเถอะไปได้ไปเกลือมาหน่อยนะฮะเอา
โอ้ยขนมดีคนกินได้
ไหน มามามาก่อนตู้ลงเสือก่อนดิ
เออ เดี๋ยวก่อนดิ
เดี๋ยว ย่านยังย่านยัง
สลากเอามาเลยนะ
เดี๋ยวกู
จะไปชุกแล้วจัก
ย่านดำมาเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยมา
เดี๋ยวอีลำนะมาพี่อีลำนะ
มา มามาตู้ที่ตอนนี้
อืม
ขนมดิ้งบ่นี่
ขนมดีคนกิน
ฮะ
ดิ
ขนมดีคนกินเถอะนะ
โอ้โต ปิดว่าปิดว่าเอาว่าแม่ปิดให้นี่
ติดแม่ติดมึงดูหาแกได้บ่จ๊ะ
ลองมึงก่อนนี่เนาะ
หาปิดหมักแก่ๆนะหมักมันเป็นก้อนนั้นพูดบ่แม่นน่ะข้างหน้า
มาก
ข้างพี่
อันนั้นเนี่ยก็แก่อยู่บ่จ๊ะ
ข้างใต้พี่
ตัวนี้
บ่หมักใต้มันเป็นก้อนนี้
อ๋อโตหมักหน่อยหลายแค่นี่
มันใหญ่บัวได้มันน้อยนะ
ลองมึงดูว่าอ่ะ
เบิ่งดูหานะ
อืม
ไปไหม
หมักระเบิด
ไม่มักที่ตัวมักนะ
เออ
เอาดูว่า
หวานคือเม็ดตัวชื่อมาป่ะ
ฉันตะแกชอบชุกจำจัก
มันมาหันแก่ปันไดได้มันก็เด้อ
ป้า คือลายแค่บาทนี่เนาะ
ลายเลยโอ้เรื่องลายนะเขาที่แซ่บคือของเขา
แซ่บคือกันนะอีแม่ ไปให้เออหน้าเนี่ยขนมลิงอ้ายเพื่อนเธอมาแล
ตื่นเลย้
ว
ตื่นวัดวารังว่าอู้ยตื่นวัดลงวาสนาตื่นวัด
มีน้ำตาวะ
มีน้ำตา
อืม
ลูกวาสนาให้จักหนึ่งที่เงี้ยนะ
ให้เอาอยู่หันได้เห็นเอือผ้าเมื่อบันไห้อยากเมื่อน้ำ
อืม
เออ
แม่ว่าเมื่อใช่วะ
มานะ
เออ
บัดบ่อยากเมื่ออยู่กิเรอยู่บัด
เออ
เอ้ยสลัดที่ออกมานั่น มันมันล่นได้อะนะ
นวดเลย
มันเขาเอานะ
มันคือหนังมันไม่น่าจะ
มันติดอยู่ของกิน
มันสุกอยู่บ่
เออเอามันกินหอหอ
จะชุบชุบแล้วจะกันมา
มันคือหอ
เอานะกินแม่นาคือกินนานี่
กินไม่นานนะ
แซ่บได้ขนมมันนา
ขนมข้นนี่แหละกิน
จะว่าลิงสิ
พวงหนึ่งเสียหาพัน
ไปไปชื่อให้ลิงก็ว่าขนมลิงเนี่ย
มาได้ไหมนะ
สลับเอาของอยู่บ้านพิน
มา
อ๋อ
เอิ้นบ่าวไว้คุณน่ะบ่าวอยู่กู
มากินนมเด้อค่ะ
อู้หนูหนูหนูมึงแน่หนูไปทางเป็ดน้อยพุ่นนะ
หนู
อืม
หนูแรกกูเป็ด
หนูใครคุเป็ดพุ่นนะ
เนี่ยรักกูเป็ดเนี่ย
เห็นว่าเป็ดอาบหน่อยนะ
แซ่บแล้ว
แซ่บบ่แม่
อืม
เค็มนัวๆดิ
อืมเค็มมันนัว พอดึงอย่างง่ายกัน
<laughs> ประตู ประตูเคยกินดีขนมดีอ่ะ
เออวิ่งแล้วก็แซ่บเลย
มันตู้ปล่อยว่าเป็ดอ่ะ
บ่
อ่านไปใช่ใช่
เอาเข้าเฮ้ยออกมาเลยอ่ะ
ปิ๊บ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  ปิ๊บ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 
เอาเข้าบ่
มันนอนอะไรลูก บางบัวมันตู้ยังบ่เป็นมากเลยปีนี้
เอาเข้าบ่
ฮะฮะ
มันยันไกลได้
โอ้ใหญ่แล้วบ้าน มามันนี่เป็ดน้อยมันตู้จนใหญ่
อืม
ไข่อีกแล้ว
ใครอีกได้
ใครอีกอ่ะ
ไข่เอฟซีหาหน่วยละ
อืม เห็นบ่นะ ตกน้ำก็ซ้ำตายตัวหนึ่งมันนะโอ้ยว่ะ
อ่ะมันคือตก
นี่มันออกไปตัวสองตัวเลยได้นี่ผมยังไม่ไปหาเอา ฟังเบิ่งเลยได้
แล้วก็เป็ดมันคืออยู่น้ำน้ำอยู่คือสิตกน้ำ
มันขึ้นบ่ได้
ยกกันให้
ตกกระซ้ำแล้วมันขึ้นบ่ได้น้ำบก ถ้ากันตีดินได้แบบมันน้ำบกดู
<laughs>
แล้วขึ้นบ่ได้ว่ะนี่ มันมือมันคืนเนาะ
เออ
มือขึ้นไปนอนเลยเอาเพิ่นยัง
ยิ้มเปิดยิ้มเปิดแล้วแหละมานานี่
ไปดีน้ำนะไปดีน้
อืมบอนมันดิดน้ำของแน่ ประตูแอบเฮ็ดแอบมันน้อยโพดอ่ะ
เห็นไหมล่ะ มาเข้าแล้วด้วยมันน่ะ
บ่พอแล้วฮะ
เอา ฮะ
ำไก่ก็กินพอไก่ มันไม่ดีน้ำแล้ว
คือหัวหารหารบ่ครับคือหารนะโอ้มันยันไกลนี่
มันเอาบ่กิน
ไล่ออกแม่ไก่อ่ะ เราคุบไล่ออกรถ
มันยันไกลเลย
เราคุบไล่ออก
<laughs> ลงดินน้ำบ่แล้วว่าเด้ยทั้งสิมีงูแน่
มีหยัง
<laughs> งูน้ำอะไร
มีเกีย มีมีเตาอัดตรงนี้เนาะ
มาแล้วค่ะ
เออเบิ่ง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 ตู้ตีไก่ อืม
ตัวนี้จนใหญ่เนาะ
เออต้องไว้ก่อนนั่นนะ
อืมเอาเลย
ใหญ่ไว้ดิเป็ด
อีตู้นั่นน่ะ
ตื่นตายดอก
อ่า อืม
ดังกลาง
สิบหก
บ่บ่คนดูอะไร
เอออย่างไก่
แม่
บ่เกินโลนึง
จะไม่ได้ไปหาเฮ็ดบ่แม่
บอก
บอกมัน
เขาว่าเฮ็ดดินเฮ็ดคาเฮ็ดนี่ยังออก
ไม่ไป
เฮ็ดปวดนะโอ้มาว่านบ่อะไรนะ ตอน ตอนเกิดทางมัน
หางไหน
อุ้ยบาดบาดห้าไปมันหาบ่เห็นนะ
อืม
เดี๋ยวว่าน้ำมันสิ
โอ้มาจะลงไปนะ
อืม
เดี๋ยวว่าน้ำมันนั่งอีก
เห็นมั้ยนะ หืม เห็นบ่
นางเผาอยู่นี่มันมือแอมนี่เนาะ
ใหญ่ไว้เติบอยู่ คำนั้นปล่อยมันทั้งใหญ่กว่านี้อ่ะอืมของนะ ให้มันใหญ่ทำรุ่มนั่นก่อนสิปล่อยแม่มันอยู่ตรง ดื่มน้ำ
ไปลูกไป พอแล้วป้าไปนั่งพ่อป้ามันไปไปกินมังนอดปะ
มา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 นี่
มาปาดมังนอดให้มะ
มาคุณมึงมาผีจิ้มด้วยฮะ
ซีมังโยอ่ะปาดมังโยหาตุ
เขาจะว่าอุ้มไปอุ้มมาเขาจะ
มาเด้อ
มันทุกดอกบาทจ้ะ
ว่า
หืม
มันทุกนะ
ว่านั่นก็
ป้าโลกกำยางอยู่เนาะ
โลกก็เป็นคู่ขอมันก็ขอคู่ขออะไร
คักแน่เราไม่ตูปู อ้าวตัวนั้นก็เป็นนะวอน
เป็นแล้วตัวนั้นก็เป็นแล้ว
หรือบ่เครือตัวนี้บ่
บ่เป็นแล้ว
ดูนะคะฉันมันยังไม่ได้นั่งอู
สมเล็ดยอดมันยังช้ำจีนั่นเนาะ
ยังไม่ได้นั่งเลย
เออหอยเอ้ยนั่งหอยเออ
ป้าตัว
มึงจะเป็นหอยแล้วไม่ได้นั่งเลยจังได้ปะนี้ <laughs> ไม่ละ
เหลือแม่
อืม อืม
ไอไอโจมบ่อน
คำ คำกับโบจักรวันน้องเอ้ยมาหวานมานะน้ำอื่นอยู่
กูมาห้อง บ้าน เราบ้าวดิน
มากมันเป็นสีลายแบบนั้นได้แดงๆนะ
ลายของ ลายคือได้นะมันนั่นได้
มันเหลื่อมนี่ได้
อู้โต บานชุกก็น่าคอยสิประกาศขาย <laughs> ซื้อเด้อซื้อเด้อ
มันมันแม่จิมีแต่เท่านั้นนะพี่มันแบบมันเต่งนี่
คู่ขอ
โลกค่ะอีดีเหรอ
หน่อย มันเนี่ย
ขอยาวก็เป็นยาวขอขันก็เป็นขัน
สูงพุ่นก็มีนะ จะเอาไว้มันเลย
เว้ยมันหล่นเองมันหลาวเอาไปยากมันดอก
มันล้น
มันล่นเองมันนะพร้อมชุง ตัวนี้แม่มันเน่าว่าตัวนี้บอก
ฮะ
อยากมามัน
คือเหี่ยวๆแล้วนี่วะ
มันแห้วบ่มันแห้วเนาะ
แต่มันเหี่ยวแล้วมันเน่า
สบายมันทุกอย่าง อันกุ๊กอันตัวน้ำหัวมึงน่ะช่วงสิช่วงสิแก่อยู่กูอ่ะ
อีแม่
โอเคหรอ
กะมันหนาเลยพอเอ้ย
หืม
กะมันหนา
เน่านี่มันขวัญมันมันนั่นแหละมันมันบ่ มีแมงไหม้กัดบ่จ๊ะ
บ้านมากินไหมบ้าน มันเหี่ยวน่ะ มันได้เนาะ
อืมลาย
หมากมันได้มันเดี่ยงมาทะมันเดี่ยงมากุ้ม
งานครึ่งแล้วบ่เนี่ย
เออฉันน่ะ
คืนนี้คืนนี้เชฟสองคืนคือชูชื่อหวาน
หนาแท้
ลูกยังคือเวลาถึง
ฮะ
หวานเสียบชูชื่อคืน
ชื่อยัง
มักนั่นเลย
เขาบริซื้อ
โอ้ย
ต้องทำบ่ชื่อใช่ ต้องทำมาใช่ใช่
มาแต่ดาตี้ออกมาจ้ะ
อืมกับหมักลำไยเลย
พามันออกมาได้ หมากใหญ่เฮาชื่อหมากใหญ่นะ
มันทัดชุบแล้วหลาย
ยังอยู่เด้อวะชุกลมจัง
อุ้ย
มันทัดชุบนาง
อืมในได้แท้นี่
รู้เลย
ซีมึงดูแม่
มันทันได้ชุบเลยนะ
บาดมากินมึงดูบาด
โอ้ยชุกได้ฉัน
ไม่ขอชิมเลย
กินได้เหรอ
กินได้ได้
บ่บ่ทัน
หืม
บ่ทันได้ชุบอันนี้
อืมผม
มันบ่ได้นางของทันแดง
เห็นชมได้อยุ่นะพอแล้ว
อืม
ได้ได้ทำนี่นะคำอยากครับ
ไอ้อ่ะอ่ะอ่ะกูบ่กิน เมื่อคืนนี่มันชักมันหวานชักคืนนี่ หวานเลยดิเรามันใกล้สิชุกแล้วเบิดเดือนนี่เนาะ
กะ
ห้องเบาอยู่ห้องเบา
อันนี้มันก็จะว่ากินไรอย่างเนาะ
กินได้เลยนะฉัน
เอาไล่นะมันหักมันชม
บ่อันนี้ได้กะมันนี่ได้
ถ้าจะกินไล่
หนาเนาะ
คือมันหนาคักแท้
ฉันก็แท้นาง
หนาคักดีดอก
กินได้
อืม
ผู้มักชมมึงกินได้ได้ก่อนบ่มักนางเลย
บาดบาด กินบ่ลูก
ได้ครับ
เอาเกลือจะไป
เกลือใส่หน่อยนึงแล้วพอเอามาใส่เท่านี้ มันคักแท้
เกลือใส่แซ่บแล้ว
หลายหลายพี่น้อง
อืม
น้ำเพื่อนเอาบัดงัวกัด
โอ้ยมันหมูยังแล้วจับสิกินกูเอาอยู่กับกับสิแซ่บอยู่เขาเอาอยู่
มันก็ใช่แม่มันชุก
อืม
มันมาทันจะชุกนั่นนะเอาไหมนะ
กินไหมนาง
เอาเกลือห้วยใช้ดู
เออว่าใช่แซ่บ
ได้หายวันนั้น
อย่าทบลูกดีร้ายอีหมาเล่นมึงเอ้ย
วาสนา มาพี่ลูก
วัฒนาตากลม
แม่ขาพายเพื่อนเจ้าเท่าไรแม่
แสนหาปะสองเดือนนาง
อุ้ยเกิดแบบพอใจ
พักกันเอ้ยสวยเอามาเช่า เอ้ยเสียเจ็ดสิบเอ้ยสวยเจ็ดสิบห้า
มันก็พอเสียแล้วสองเดือน
วันน้ำมาแล้ว
ห้าเดือนเดียวสามแสนสี่แสน
โอเค
ไม่เพียทำเพลงอะไรก็ตายแต่วันนี้ไม่ได้เปิดเลยถึงเลย
คุณจะแพ้ได้
ตายมาพี่ลูกหลานมาเพลงมามากินมังนัดมาลูกมา
อืมบอลบานกับว่า
เฮ้อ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 
หลายบ่
พอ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 
มันยังลูกละ มันยังลูกเฮ้อ
บายไหมบายมือจ้อง
บาดมือมันยังลูกละ
เอฟซีได้
สาบรส
โอ้ยเป็นหน่อยเอาน้ำกับตู้เอาตักน้ำมันไม่เป็นหน่อยดีกว่านี่เนาะนาง
นาเมตู้จ้า อืม ไข่เกลือแซ่บแล้วฉีดนัว
อืม
อืม
พี่เอออยากจะกินบ่ว่าเออ
กาวาสนาคือมากว่ะ
อุ้ยไม่ใช่
ว่าจะลามากิน ไปดีกว่าไปไปเหยียบ
มาพี่ดูมาพี่อ้าวเนี่ย
เหยียบนั่นนะคะไปไปกินนี่ไป ไปไปกินไป
กินป่ะ
ไปดูไป มังไงจะกินมังเดียวก็กุ้มค่าแล้ว มัน
กำน่ะเดี๋ยวอุ้มมันเดี๋ยวอุ้มมัน
กลับมันหา
ไปไปไป
ของอีหลามากคือนี่กลับบ้างเนาะ
นู่นหมากไล่นี่
หมักไง หมักนะหมักน้อย
อย่าจับมันลูกหลามานะ
เออทำไปทำเอ้ยทำมาเด้อค่ะ ว่าหนามาหน้าเลยเด้อค่ะ
กินไหมนะเบอร์นากินไหม
มานั่งนี่ไหม
กินน่ะกินเออกินกิน
กินส้มได้พอ
อืม
บายอยู่เหรอวะบายอยากอยู่
เอา
อืม
อ่ะไปหายตู้ไว้
พอว่าเราเราหมักสมมากูว่าเรากู
อ่ะไปหายตู้แล้ว
ถ้ามันบ่สมมันบ่หวานกูบ่กิน
หายตู้หุ่น
มันเหี่ยวอ่ะ
มันเหี่ยวได้นางเอ๋ยถิ่มลูกแล้ว
<coughs>
มันเหี่ยวได้จะถิ่มลูก
ป้าเป็น
มาพี่มามึงไม่ตู้ปะ
ได้ได้นะแซ่บบ่
เอออีหลาบ่จะปะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว
นะ ตายแล้ว
สองเดือน
อันว่า อีกรุ่นหนึ่งยังแซ่บกว่านี่รุ่นหนึ่งนะ รุ่นในหน่วยน้อยๆกับบางๆนะ เต็มใน
เรื่องร้อยแล้วจุย เรื่องร้อย
ตอนนั้นรุ่นหมากน้อยอ่ะเมืองเครือมันอยู่
อืมนางก็เป็นหลอกนะมันเป็นหลอกได้นางสิเป็นหลอก
อันนี้หมากใหญ่
อุ้ยทำเป็นถ้วยแล้วเนี่ย ทำเป็นถ้วยเลยนะ
ไล่สิ ลูกข่อยเป็นลำดิลายน้ำเป็ดอยู่
ทำสีกิน คือว่าเครือตัวนี้บ่
โบตอนนี้มันกำลังสิเป็น
กำลังสิเป็นน่ะนาง
มาพี่
น่ะเนาะ
อุ้ย
กำลังสิเป็น
กำลังเป็นลังเนาะ
แม่นอยู่น่ะเครือที่แล้วน่ะมันกำลังสิเป็น
ไหนนั่นโคกระปกนะ
เออ
ไปใกล้กับยา
อืมนายไม่ตู้มีหลอกไหมมา
เออ
อืม
พวกหลอกเราเรื่องไง
นี่
แม่ร้านจะได้ยัง
จักอยากว่าอย่างอยากไปใคร
อวบอวบมานี่เล็ดจำแจวแซ่บแซ่บ
อีมาลูกหลานอีมามาแหละเดี๋ยวมาลูกมา
นี่
มาลงมา
เด็บสีว่าโอ้ยเด็บสี
มาลูกมา
มาพี่มาแม่สิตัดให้เนี่ยมา
มาให้แม่จอยตัดมา โอ้โอ้โอ้พักกันล่มเลยเนาะ <laughs> ทำกันเดี๋ยวพักกันล่มเลยเนาะ <laughs> พื้นนะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ สีชมพูคือกันแน่นี่
พื้นได้เอนาอุ้มได้พื้นได้ <laughs> เปิดนะ
ลงมาเลยให้แม่ให้แม่ตัดให้
เป็นพื้นได้
บ่กินบ่นางอ่ะนะ
อืม
กินอยู่
ตาตาม
ฮะ
อืม
เอ้ยนายสิกินบ่เอ้ยนายกินบ่
กินได้ไหมนะ
ชิมอยู่นะ
กินมึงอยู่หนาแซ่บได้หนา
ส้มไหมเอา
สุกมันหวานมันทานได้ชุก
กินส้มแล้วนะ
ถ้ามันชุกมันก็หวานแล้ว
สั่วใส่น้ำแปลกใส่เอา
กินส้มเลย
อ้ายแซ่บบ่
รสดีมาโรยใส่
แซ่บบ่นะ
อุ้ย
สมแซ่บกินรสเด้อกินรสเลย
แซ่บ ลูกอย่านั่งลูกอย่านั่งมันเปื้อนนะ
เปื้อนได้ลูกล่ะ
เอามันทอดเนี่ยกินว่ามันทอดเนี่ย ว่า กินบ่ไปแกะไปให้มันตู้แกะไป
มานาเก่งมา
เออนาแกไป กินบ่จ้ากินบ่จ้าน่ะเออมือเจ้าน่ะลูกกินบ่แซ่บอยู่
ก็น่าบุกินบ่ขนมข้นกินแน่นะแต่บ่บ่แม่นขนมลิงได้
คนกินเนี่ยนะ กูกินบ่หอนึงได้
ชื่อไปให้ดีอยู่ที่ไหน
มันมัน
ซื้อไปให้ลิง
<laughs> แซ่บอยู่ได้นะกูกินบ่หอนึงได้
เอ้ย
แซ่บเสือติเอ้ยนะ
แซ่บซื้อมันทันได้ชุกเนาะ
รู้อะไร
มันสุกพูนนะเอ้ย
ถ้ามันชุกตัวจะมากินนางเลย
แบบมันทุกคน
บาดมันสุกแล้วมันสิหล่นนี่นะมันไม่ได้ไม่ได้อยากเก็บหรอกแม่แต่เทิง
มันกินเลย
อืม
พุ่นนะ
อืม
หล่นลงมาเองมัน
อืม
เดี๋ยวผมม่วงบ่
<laughs> หักบ่นางบ่
เออ มันสิหล่นลงมา
อืม
นอนนอนนอน
นั่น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 
ห้องบ่าวไว้บ้าน
เอ้ยระบาไป
เอิ้นบ่าวมากินขนมดิ้งไง
น่าเอ้ยกินนมดิ้งได้ค่ะเอิ้นบ่าไป
เออผ้ามามันดังให้ผ้าซื้อกาแฟมากิน
ไม่ใช่
เพื่อนแมวครับ
เออ
ทำมันสิขาย
ลูกขายอยู่
บ่
ลูกขายอยู่
เออนาเมื่อตลาดบองฉัน
มา มาขายมาขายในสุรินทร์
ขายลำไยไอ้นานอนเทือนคืน
อืม เออ
ไหนนะ
ตู้เถาเศร้าเลย
ยังอยู่
กินเบิดบ่ในก็ดีกิน
มามากินใช่ไหม
เบิดแล้ว เบิดแล้วของงานเบิดแล้ว แซ่บบ่ลูกบ่ มันเกี่ยวบ่นี่นะ
อืมสี่ซ้ำบ่ได้
มันเกี่ยวบ่นะ
มันแก้วได้แม่
กรอบครับ
เออ
กรอบกรอบ
มันกล้วยก็มีอ่ะบ่ได้เอามาบ่บ่อันถึกเอามาวัน
เนื้อยังอยู่ยังอยู่หอนึง
อืม บานบ่แม่ตัวนี้ดื้อดื้อว่าตัวบ่ได้ใช้น้ำตาลบ่
ถึงยังมือน่ะเบิดนะ
บานอยู่
ฮะ
บานธรรมดา
นี่นะ ฮะ
บานผู้หญิงเสื้อ มากินเลยนะ
เบิดเด้อ
อืม
กล้วยก็เฮาบ่ได้เอามาแล้วเฮาคิดว่าเฮาลงมาหันเฮาสิอุ้มอีบ้านลงมาวะ
เออ แม่นนะ
เฮาเลยบ่ได้เอามาให้
เฮ้ยอันนี้กินได้ไปตั้งก่อนนะ
บ่กินบ่ได้
ง่ายเมื่อวานนี่เอาบ่เอาเมื่อบ่ได้หรอ
เตรียมมันยังบ่เอา
มันจะกินลูกใบเตยมันใส่มันหอมมาชื่อ
กินเลย
กินกันไล่กันได้สิเป็นหยัง
ใส่กันได้กับอยาก อืม
เดี๋ยว
อืม
มันนะ
บดติดไปแล้วนะ
ขี้เป็ดอะลูก
เป็ดได้นะ
ไปแล้วนะ
มานามานาก็บ่เจอตู้เฒ่าแล้วตู้เฒ่าอยู่เฮือนผู้ว่าเด้อ
อยู่เขาอยู่ด้วย
มีหน้าตัวนี้กับรสชาติเดียวกันได้กับนั่นมันมันคือกัน
เดียวกัน อืม
โอ้สิไปจับเป็ดบ่หรือจับ
เดียวกันกินเนาะ
อ้าวไม่เสียไม่เสียไป
ไก่
อืม
มันบ่ให้เจ้าจับหรอกลูกเอ้ยเป็ดห่าน
จับแล้วนะกระจับนะจับแล้วหูหูแล้วถึงนี่นะ
ไข่อันเนี้ยอยู่ที่ไข่หลายครับ
บ่
น้ำพังเลยเนี่ยอันเนี้ยอยู่ ตรงทำมัน
มันสิพักอยู่บ่เนาะ
ต้องหัวมันนะต้มกินงามาต้มกินนั่ง
ว่านะ ว่านะเอ้ยยังหมูบ้าทำมึง
จุกไข่มันอยู่แล้ว
ต้มกินไม่อยากก็ต้มกิน
พักไปหาแค่นั้นเลย
มันจะพักตายจังขีดเทียบความนาง
ว่าหาเขา
มาแล้วบ่มาแล้ววะ
ระเบาไม่ได้เออระเบาไป
ทำมาไหมนะ
อันนี้นี่นี่นี่ระเบาอยู่นี่ระเบาอยู่
ไปไปดีบ้าไป
นี่ระเบาลูกนี่ระเบาเด้อ
น่ะเราลองเพลงหมวกมาแล้วน่ะ
เอาดีใส่เด้
ดีใช่มัน
ไปดีใส่เด้ด้วยนะ
พี่มาดีอยู่สาวพี่มาดีอยู่สาวพี่
นี่กกชาวนี้ลูกกกชาวใหญ่นี่ลูกเออ
ดีเบาดีเบา
เออลี่ลี่ลี่ระเบาเห็นได้นี่เออวัดนามาเลยบ่
อ้ายดีอยู่รับตา
รับตาอีกเว้ย
ได้นี่ ไปใส่เด้ไปนี่ ไปใส่เด้ห่าน
หนาวมาบ่นะ
บ่วาสนาบ่ได้มา
วัดนาไปมา
โอ้ยคือบ่มา
มาแต่แม่จอย
ไปสิลงก้นมันอยู่คือบ่มานี่
เออ
บ่
<laughs>
ไปสิลงก้นมันอยู่คือบ่มาวะ นาเป็นไม่น่าหน่อย ว้าอยู่นี่บ่
อยากขี่เป็ดได้แล้ว
กินเป็ดได้แล้วเลย
โอ้ยสัตว์เพิ่น
เอ ยสีงอนง่องง่องเลยดิ
เที่ยวไปเจอหัน
มาถึงบ่เลยนะ
ต้องเติบไป
มาแล้วแม่
กะบ่เฮิงไปได้กินมังนัดมันหมากหนึง
เอ๊ะมาเป็นหมากนึงแด
เป็นกินผู้เดียว
<laughs> ปิดหมากใหญ่
ว่าติ๊กว่าย่างได้ไหม
หมากกำลังแซ่บ
อันนี้ได้
เอ้า
หมากกำลังหวานด้วยนึง
มันเป็นเลย
ครับ
มันมันก็ชมๆนะมันก็กินได้อยู่
ชมมาแล้ว
ชมกระแซ่บอยู่เนาะสีหวานๆ
มากินชม
พอดี
ด้วยนึง
กินได้นะขนมดีนี่
หนุ่มดิ้ง
บัว
ชื่อมันจะชื่อขนมกุ้ง
แซ่บไหนนะเพิ่นบ่จักอีนาเลยเพิ่นบ่จักแซ่บเด้อ
ไม่หนูรู้อยู่
เพิ่นบ่จักแซ่บ
หนูกินมันอยู่
นะ
หนูมันก็
เขาขายห่อหนึ่งหาพันได้นะเลย
โอเค
อันว่ามันชิ้นใหญ่ๆกว่านี้อันเขาขายตามพันคาน
เออ
แต่ช่วยกินเนี่ยให้ได้เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
เอา
อืม
ยามันแล้ว
มัน
ฮะ
ยามันแล้ว
มาเหยียบได้หรอ
นั่นน่ะ
อีเป็ดยามัน
ปีกไก่
โอ้ยสุงามดี งามดี
เธอจะไปเวียกแล้วพอบุญดิไปที่ไหนอยู่เหนือผม
ตื่นมา ครั้งแรกบอกให้เปิดไพ่
เออ
เปิดไพ่ว่าพาไปเบี้ยน้ำพอบุญแน่ว่าเพราะพอไปไกลว่ะ แม่พาไปหาค่ำอยู่หน้าแน่ว่ะ
ใครรับคำอยู่นาไก่อยู่ดอก
เดี๋ยว
เจ้าจะไปใกล้ได้ลูก
ขี่เป็ดได้แล้วนะ
ขี่เป็ดได้แล้วล่ะ
ตู้ล้าง ล่างอะไร
จับไปเลยฉันจับไหล่ไก่นะ
จ้าบอกเลย
เดินจับไป
แต่กินไปทอนแต่แซ่บไปแซ่บบ่นาเพิ่นว่าขนมดิ้งกินบ่นา
เข้ามาบ่
พานไปเอาของอยู่วันพีน
อืม
พ่อค่ะ
มันบอกมันชื่อหมาง่ายมากินเนาะ
ง่ายสั่งเอาน้ำหน้าก็ได้ดอกน่ะเนาะ
มาไม่แห่คือขึ้นป่า
มาแว่เพื่อนป้าก็ได้อยู่ยังได้อยู่หมักงามๆไปกินอยู่เช้าอยู่สวน ไอ้ไม่น่าค่ะ
สั่งไม่น่าว่าเมื่อเอานี่ <laughs> อ้าวไม่ค่าเนาะ
นากับข้าเนาะ ไม่ฆ่าแล้วน้อยก็ยาได้ไม่ฆ่าวะ
ไม่ค่ายันใหญ่เด้อนี่เด้
ไม่ฆ่าน้อยก็ยาได้ไม่ฆ่าวะ
อ
นั่งไปนั่งขายที่ตลาดว่าเจ้า
มีนะ ปลาลุงเถอะสนับสนุนเลยคนในเด้อเถอะ
ขายได้ถั่วดิน
ขายในทุเรียนกับหมากใหญ่เถอะชื่อซอยคนแน่เถอะ
ว่าสิได้
เอาลูกหลานเจ็บคอเลยค่ะ
นอนบ้านเลยเมื่อคืนนี่
อืม
มา
มีนะมีนะกันไปลิ้นน้ำไม่ตู้ตัวมื้อนั่นนะลิ้นน้ำตู้เท่าไม่ตู้ตัวว่าคิดฮอดตัวว่ะตัวเมื่อนอนเฮือนแน่ตัวกะ
นอนได้คืน
เมื่อยคืน
มานอนเร็ว
นอนได้คืนนี่
เออ
มันนี่คือสินอนนี้
เจ้าเมื่อภาษาเหรอ
อืมไม่ก็นอนนี่ไปเลย
เออ
เราลาเลย
แล้วว่าว่าคิดฮอดลานแล้วว่ะ
ทำมานอนมาได้คืนหนึ่งเลย
อืมใกล้ใกล้ใกล้คนใดไก่ตอกคน
ตัวว่าตัวเมื่อแม่ตัวบ่ได้เมื่อ
ใกล้ไปกิน
เออป้าโต
อืม
อันแม่ช่วยก็พอล่าบอกเราบ่ดังโบโบอยู่ว่าก้นเนาะ
บอบอประตูแล้วคือ
ไก่ประตูได้น้ำมาเนาะ นอนประตูไก่ประตู
โกนว่า
อืม
กูนแห้งนะ
ตู้
เป็นสาวแล้วชักหน่อยก็เมื่อนอนป้าบดอันป้าแม่บ่แล้วนี่เนาะ
ตนตนมาตนมาพอก่อนฮะ
เอ้ย มือมือนั่นนะกันกันไปกันกันไปเมืองลิงนะก็เห็นไอ้พาตัวอยู่ซุยพวก มือนั่นนะ อีลีกับปริตัว
มันนี่มันคือภาพเหตุงาน
มือนั่นนะกันเห็นเล่ามือนั่นนะมือวันจันทร์
อื
เราเราว่าเราเราหยุดแล้ววะมันมันไม่ยิ่งแล้ววะ
โอ้
มันแม่บอกอย่างนี้แหละ
รถทับหัวได้ลูกเจ้าจะจองแล้วนาง
เราอยู่วันอาทิตย์แม่หยุดวันอาทิตย์
อืม
มาพี่ละเอาพี่
หลานจะจองแล้วลูกละเออ
เราอยู่วันอาทิตย์
มาพี่ แม่อะไรไหม
เจ้าเจ้าอยู่หน้ากับไพ่สานานี่
เจ้าจะจองเลยลูกมันทับเลยนาง
เข้าไป
อยู่กับพ่อ
แม่เจ้าไปใส่
ไปเจอ
เดี๋ยวนี้ นึกว่าแม่เจ้าไปหาไอ้ปวกอะ
นาง
อร่อยไหม
แล้วจะทับไปลูกหลานจะทับไปลูก
ขายงัวเจ้านี่ไล่ไล่บ่ไล่เงินอยู่บ่
ลงไปแม่เจ้าเสียบ้างบ้างไปเป่าเสียบก่อนนะไพ่นี่
บ่ไล่บ่เงิน
ไม่ยังบ่ได้
แม่ตัวขายงัวบ่
อืม
อ๋อสถีน้อยเลยนี่นะ
ขายสองตัวเนาะ
หมู่มาสนใจเฮ้ยนะ
ตู้บางไหน
เอาพี่เอาพี่
ใกล้ไหน
ลูกไหม
นั่นนะ
มาไปตู้ใกล้
โอ้ มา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 โอ้ย
อ๋อ
ตีตู้
ไพ่สิตีตู้ลูกมาพี่
ดีไปตู้เห็นยัง
<laughs>
ช่วงที่กันเนี่ยนะ
ตู้ก็เจ็บแล้ว
บอกแล้วช่วงที่เป็ดถูกไหม
จุดเป็ดก่อนเด้อ จะดันเหยียบเด้อ
ช่วงใช่
อ่าต้องไปกิน โอ้ยนี่แท้
ฉันน่าเป็นเศรษฐีน้อย
ลูกหยาเซลเซล
อ้วนลูกมาสองตัว
บ่
อืม
ขายว่างัวอีขะแยเจ้านะ
ฮะ
งัวอีแยเจ้านะ ขายหรือบ่ งัวขะแยเจ้าตะกี้นะ
โอ้ยขายจะหึงเด้อ
ต้องขายถึงได้หรอ
บ่
ขายต้องทง
อืม
เออกี้ว่างัวมีนาว่ะโอ้ของไปห้องงัวมีนามันโดดซ้ำมีนาแหละ
ว่างัวเทิงห้าพุ่น
เออ
มันมีตัวเดียว
เออ
อืมตกเชื่อเชื่อกิน
งัวเทิงห้าพุ่น ได้ เลี้ยงตั้งเดิมหากอะไรงัวเทิงตัวเดียว
อืม เพิ่นเห็นอันแล้วว่าถ่ายลงอันสตอรี่มื้อนั้นนะตู้เหยียบมาไรเพิ่นเห็นตีประตู <laughs> มานอนเฮียงเลย
มันนอนเฮียงกับไก่ได้จริงเหรอ
เห็นนอนกอดขมอมอยู่
ไก่ ข้าบคอไก่กูเลยเนาะนี่ว่ะ นอนกอดกันอยู่
มาดีมาพี่มา
ไก่
เดี๋ยวเพิ่นมาเห็นตีนตู้ตีนตู้ได้นี่นะเหยียบมามาน้อยบาดได้เพิ่น
มาดีมาว่านะ
มาฮู้ฮู้ว่าไก่มันก็นอน นำกัน
มาหน่อย
เอาพี่มาพี่พี่
มันเป็ดย่องมันอยากพบ
มานะ
ใช่ปะ
มันครบแล้วมันตะกี้มันบ่ดึงนี่ มันดึงแล้วก็มันเป็นหยังบัดนี้ มันดึงเด้
แล้วลูกไปกินกี่เป็ดไป มาไก่
ตะกี้ว่าโอ้ยไม่ตู้เราไปก้นทุดินบ่บ่บ่ไปแล้วมื้อนี้เนาะบ้านเนาะว่ะ
เราจะไปแล้วว่าโทรบางทีว่าก่อนมันจะมานาบ่มันว่า
เพื่อนเราไปแล้วไป
เอาไปเอา
มึงห้ามว่าเขาที่ว่าจะมานาอยู่จ้ะ
การน่าบอกว่า ว่าหลานมา
เอาใหม่
เฮ้ยยัง
มามาโตไปอีกมา
ลงลกยาหาขึ้นมา
ที่ว่า ที่ว่าอยู่ไปเนาะ
มากอดกันมา
กอดกอดกันเว้ยหน้านะแม่
บอกก็ไปหน้าได้ไหมลูก
ไหนไหน มาปล่อยสัก
ใส่เสื้อก็ทำกันได้ใส่เสื้อก็คือกันแท้นี่ สีชมพูบ่
บ่
มันอ้าวอ่ะคุณมันเนาะ
อ๋ออ๋อ
ยังนะ
มันยังนะคุบหนูอ่ะนะอ๋อหนูไปคอก
อ๋อ
รู้
เป็ดแด่นะ
อะไร
หนูใหญ่ไปคอกเป็ดแล้ว
ใจเดินทางเด้อ
บ่ให้
บัดน้อง
เอ๊ะเป็นอย่างว่า
นี่ยังนะ
บัดน้องบัดน้องอืม
ตัวมือจะตัวมือออกอยู่
ดีดแทบประตูเอ้ย
เบิ่งอ่ะ อืมมือเขายังคือแดงโอ้ดู ดีดมือกัน
มาเนาะจะขึ้นเครื่องเครื่องเคียงได้ขึ้น
โอ้ดีดมือกัน
มันอยากกินขนมแน่นะ
ขึ้นเครื่องเคียงคู่มือได้
อันนี้นะ
รู้เลยเก่งมาเลย
โอ้ดื้อแท้
นี่ได้มาหน่อยนี่นะ
บ้านมึงไหนบ้านมึงเนี่ยมันจะกินได้นะมันจะกินขนมนะ
ขึ้นลูกขึ้นเลย ยังบอกหมักใหญ่หมักใหญ่นะเอาไปใหญ่นะ
อยากบ่เหรอ
น่าจะหมักหน่อยเนาะ
หึหึ ปล่อยลงละ
ห่านแม่นาลีหมักไงเบิดเลย
บ่
หมักกันใหญ่ๆนวลนาวเบิดเลย
ดำหัวแม่
ห่านมันเบิดเลยเนาะมันแซ่บ
เอาโลสิบพันกับนี้โอ้ตรงนี้
มันแซ่บ มันแซ่บมันเบิดแล้ว
โลสิบพันขักนั้นหมามัน
อืม
โดเท่าไรจ้ะ
โลสิบพันก่อน
พันสองโลสิบห้ากับนี้
เออ
โลสิบพันแซ่บ
อย่าเฮ็ดมันนะลูกมานะ
ชื่อ ชื่อหมากง่ายๆก็คือจะบริบุญครับ
<laughs>
ยังบ่เต็มปาก
ปะจังบ่โพงดิ
นวลมันใหญ่นะ
วานเดียวให้น้ำพอแล้วเฮ้ยวานนี่
ว่า
ให้ได้วานนี่
ไอ้ซะ พอจะน่ากับมาอีกแล้ว สีบึ้นๆอีกแล้ว
เอาเอาขี่เป็ด
หายมายัง
อยากไปเที่ยวที่เลย
ได้ลูกหลานลูกนะแม่ลูกหลาน
อยากไปเที่ยวที่
อืม
หมู่บ้าน
อยากไปขี่รถไปชื่อได้
สองโลสิบห้า
โอ้ย
มีหาเงินใหม่ชื่อนมแล้ว
ลุกกันนะ ลุกไปได้แล้วนะ